คุณบานเย็นค่ะ แน่นจุกภายในช่องท้องตลอด แต่ไม่มากพอรำคาญค่ะ
อ่ามันก็มีอันนี้มันเป็นสภาพที่มีกรดมีแก๊สนะอยู่ในกระเพาะอาหารลำไส้ และชีวิตเราก็พยายามดันออกแหละนะ เหตุมันก็มีพิษกายพิษใจนี่แหละนะ มีพิษใจพิษกาย และชีวิตก็พยายามที่จะผลิตพลังงานมาดันพิษพวกนั้นออกพอจะผลิตมาดันออกมันก็เกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษขึ้น นะเกิดแก๊สนะเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษขึ้นก็ดันออกมา ที่ท้องของเราเนี่ยมันดันมาที่ท้อง ชีวิตดันไปได้ทุกที่แหละของเรามีวิบากมันดันมาที่ท้องมันก็เลย นะจุกแน่นนะอย่างนั้นแหละ นะก็ มันก็ดันมาที่ท้องนะจริงๆมัน นะมันไม่รำคาญเออมันไม่มากมันแค่รำคาญก็ดีแล้วดีกว่าจุกจนแทบตาย <laughs> อ่าแต่มันก็ไม่ได้สนุกหรอกนะเออมันไม่สบายมันก็ไม่ได้สนุกหรอกมันก็ทรมานเนาะอ้าวก็แก้ไขไปนะทีนี้เรารู้ต้นเหตุละ เรารู้ต้นเหตุแล้วเราก็ทำให้มันดีขึ้นนะไม่ให้อาการมันทุเลาทำให้ร่างกายมันดีขึ้นไป นะก็ทรมานนะใครไม่สบายตรงไหนก็ทรมานทั้งนั้นแหละนะอ้าวก็แก้แก้ไปก็เพิ่มอริยศีลขึ้นไป นะใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักขึ้นไปแก้ที่ต้นเหตุเลยชีวิตก็ไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปดันทุกข์ออก นะแล้วก็สบายแล้วทีนี้มันก็ไม่เกิดกรดที่เป็นพิษขึ้นแล้วแล้วก็มีพลังเยอะจะขับกรดออกไปได้ดี ขับกรดแก๊สพิษต่างๆออกไปได้ดี นะแล้วก็ไม่สร้างเพิ่มด้วยนะแล้วก็ ด้านวัตถุนั้นเราก็พยายามทำสมดุลร้อนเย็น นะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหารสมุนไพรวิธีการใดๆก็ให้มันสมดุลร้อนเย็น นะใช้ตัวที่รู้สึกสบาย นะ โดยการทดสอบและเอาสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันจะมากินก็ได้จะสัมผัสในจุดที่ไม่สบายก็ได้ อะไรสบายก็ใช้โทนนั้นในการรักษา นะ อาจจะมีการสวนล้างลำไส้ช่วยอีกแรงหนึ่งถ้ามีปัญหาเรื่องของทางเดินอาหารอย่างนี้นะส่วนใหญ่ก็จะช่วยได้ดีนะ มีตัวที่ช่วยได้ ดีเท่าที่เรามีประสบการณ์เนี่ยก็จะมีการสวนล้างลำไส้ใหญ่ ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันถ้าที่รู้สึกสบายกับการกัวซานะกัวซาท้องกัวซาหลังอย่างนี้เป็นต้นนะคือถอนพิษช่วยเขาอ่ะถอนพิษช่วยเขา นะกัวซาตรงท้องตรงด้านหลังก็ได้นะหรือจุดไหนที่เรารู้สึกไม่สบาย นะถ้าระบายพิษออกไปได้เนี่ย นะมันจะช่วยให้เบาลง นะส่วนในอื่นๆก็ลองดูตัวถอนพิษอื่นๆตัวไหนที่เราใช้แล้วถูกกันเราก็ใช้ได้ นะครับก็ลอง อ่าลองปฏิบัติดูแต่มันสมดุลเมื่อไหร่นะมันไม่มีพิษตกค้างแล้วนะมันอาการจุกแน่นก็หายไปเพราะชีวิตก็สามารถหนึ่งไม่ไม่สร้างพิษขึ้นมาสองก็ระบายออกไปแล้ว พอระบายออกไปแล้วมันก็จบนะการจุกแน่นก็จะหายไปได้ นะอ้าวเชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะ